ปัจจุบันเนี้ย บางคนมาเกิดโดยกรรม ทั้งดีหรือไม่ดี แต่อนาคต ถ้าเป็นศาสตร์หลวงพ่อนะนะ ท่านเวียนบนแน่นอนนะ เวียนระหว่างมนุษย์เทวดาพรหม ท่านปิดอบายภูมิแน่นอนนะบางคน ตลอดการเวียนว่ายตายเกิดไปอนาคตเนี่ย ท่านไม่เป็น ข้างล่างท่านไม่เป็นสัตว์ท่านไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น ท่านจะอยู่ระหว่าง มนุษย์เทวดาหรือพรหม จนกว่าจะท่านจะสำเร็จในสิ่งที่ท่านปรารถนาประมาณนี้แหละ เพราะโลกนี้ก็รู้แล้วอธิษฐานทุกวันแนะนำทุกวัน ว่าโลกนี้มันเป็นของใคร มันเป็นของมนุษย์สัตว์วิญญาณที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่แหละ อย่าไปประมาทตัวเองท่านบอก พุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์อะไรท่านๆเนี่ย มันก็มาจากเรานี่แหละ เราเนี่ยเราที่นั่งอยู่เนี่ยที่ฟังหลวงตาพูดอยู่เนี่ยทุกวันนี่แหละ ทนเอาหน่อยให้เข้าใจจริงๆแล้วมันจะไม่ขี้เกียจ ความขี้เกียจท่านก็จะหายไป ถึงแม้ท่านนอนท่านก็สวดนะ ไม่รู้ละยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอน ท่านก็ต้องบันทึก เพราะท่านมีรูปกับนาม ท่านบันทึกได้ ท่านออกจากรูปแล้วเนี่ยมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ ท่านไม่สามารถจะเปลี่ยนอารมณ์ได้ ต้องเข้าใจนะฮะ นี่คือสภาพความเป็นจริง ไม่เชื่อท่านก็ลองตายดู แล้วท่านก็จะ <laughs> ท่านจะเปลี่ยนอารมณ์ท่านได้ไหม ประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าท่านฝึกจริงๆจังๆแล้วเนี่ย มันมี คลื่นเล่นมันมีเครื่องเล่นเนี่ยเยอะ ท่านสามารถจะมองคนเนี่ยมองปั๊บเนี่ย ให้เขาสบายได้เลยนะ มองวิญญาณแผ่ไปเนี่ยให้เขาเปลี่ยนได้เลยนะ นี่คือศาสตร์หลวงพ่อ ไหนจะบารมีท่านไหนจะบิ พลังงานจักรพรรดิไหนจะบุญตัวเราเองเนี่ยมันเข้ามาทุกลมหายใจถ้าเข้าออก ที่ท่านสวดที่ท่านพิจารณาที่ท่านแผ่ เข้าออกตลอดเวลานะ ลองคิดดูดิ ลมท่านก็เป็นบุญ ลมออกก็เป็นบุญนะคิดดู นอนก็ยังเป็นบุญอีกเอา นอนที่ไหนก็สวดให้หลับ ท่านก็จะไปฝันไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไปเทศไป ไปหลอกคนสวดมนต์ได้อีกนะ ไปหลอกผีได้อีกนะ ผีที่มันเกี่ยวข้องกับเราอีกไง ที่มันตกภูมิน่ะ ท่านไปได้เลยนะ เพราะท่านมีคลื่น จักรพรรดิกับคลื่นหลวงปู่อยู่กับท่าน เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับท่านเนี่ย ไปเองโดยอัตโนมัติเลยนะ ไปปรับเองเลยนะ เพราะท่านมีสายใยกับหลวงปู่สายใยกับจักรพรรดิ ข้าพเจ้าขอเกิดมาเป็นผู้มีประโยชน์ กับตัวเอง เป็นประโยชน์กับ ผู้ที่คุ้นเคยผู้ที่รู้จัก ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้าในอดีตนู้น มาถึงปัจจุบันเนี่ย มีอย่างเดียวที่ท่านทำไม่ได้คือ ความขี้เกียจ คำว่าความขี้เกียจคือความไม่นึก ไม่สวดไม่พิจารณาคือไม่นึกอ่ะ กูไม่นึกอะไรแล้ว <laughs> กูเล่นโทรศัพท์กูก็เล่นทั้งวันนั่นแหละกูไม่นึกหรอก ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองจะม่องเมื่อไหร่ ไม่รู้นะ ตายแล้วทำไม่ได้นะตายแล้วก็กลับทันทีออกจากร่างนี้ก็กลับทันที ท่านทำได้ตอนท่านมี มีชีวิตอยู่เนี่ย บางคนเนี่ย ชีวิตโคตรโคตรดีมากนะฮะ น่าเสียดายนะ คือมักน้อยฮะ ไม่อยากเป็นใหญ่ในอนาคต รู้ก็ทั้งรู้แล้วนะ โลกมนุษย์เนี่ยตำแหน่งในโลกมนุษย์ตำแหน่งในโลกวิญญาณเนี่ย มันไม่ใช่ของใครไง มันเป็นสมบัติผัดกันชมนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกไว้เนี่ยเราก็ต้องชมทุกทุกคืน เราก็อาจจะเป็นพญายมมั่ง เป็นพระอินทร์มั่งพระพรหมมั่งพระยมราชมั่ง เกิดมาในมนุษย์ก็เป็นใหญ่มั่ง เป็นพระเจ้าแผ่นดินมั่งเป็นจักรพรรดิมั่ง เป็นนักบวชมั่งอะไรประมาณเนี้ย คือเป็นใหญ่อะ ใหญ่ทั้งมนุษย์ใหญ่ทั้งวิญญาณนะ มันใหญ่ไปเรื่อยๆนะเพราะท่านฝึกนะ โลกนี้มันเจริญเราเสื่อมนะมันไม่ใช่อยู่อย่างนี้นะ ในอนาคตมันจะมีรถวิ่งหรือเปล่าไม่รู้เลย บางคนมองไม่ออกนะฮะ คุณจะลืมว่า ไอ้ภัยธรรมชาตินี่นะ ถ้ามันมาพร้อมกันล่ะ โลกนี้จะเป็นยังไงเอ้า ระหว่างดินน้ำไฟลม พร้อมกันเลยเอา ภัยธรรมชาติพร้อมกันเลยนะ ลมดินน้ำโลกเปลี่ยนไหมเปลี่ยน แต่ในยุคนี้เราจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆก็คือ ปัจจุบันเนี่ย มนุษย์มันฆ่ากันอยู่เลย <laughs> ใช่ไหม มันลามไปทั่ว ในอนาคต เราจะรู้ได้ไง ว่ามันจะปล่อยเชื้อโรคออกมาให้เรา ปล่อยมาให้เราไง ให้เราเป็นโลก แล้วมันก็ ทำยา มาขายให้เรา ใช่ไหมล่ะ เออที่เราเห็นเห็นน่ะ มันไม่ใช่โลกธรรมชาติ มันเป็นโลกที่มนุษย์ทำเอง เห็นไหม ในอนาคตมันจะมีไหม มีนะ บางประเทศบางที่ มนุษย์บางกลุ่มเนี่ย มันไม่ได้พูดถึงศีลธรรมนะ ต่อให้มันมีศาสนาก็จริงนะ ถามว่ามันมีศีลธรรมไหมไม่มี ถ้าไม่มีศีลธรรมจริงๆนะมันจะไม่ลบกันหรอกนะ เอาแค่ไทยพม่าเขมรลาวเนี่ยนะ มันนับถือศาสนาอะไรอ่ะ พุทธไหมพุทธนะ แต่ก็ยังฆ่ากันอยู่เลย ฆ่าเพราะอะไรอ่ะ เพราะแย่ง แย่งวัตถุกันไง ผลประโยชน์กันไง คนไม่กี่คนน่ะ ทำให้ประเทศนั้นวุ่นวายยังได้เลย <laughs> เพราะนั้นในอนาคตถ้าเราเป็นใหญ่ล่ะ เราจะทำอย่างนี้ไหม ไม่ทำอ่ะ เราทำอย่างเดียวคือในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว มนุษย์ในยุคเราเนี่ย ต้องอุดมสมบูรณ์ นี่คือผู้ที่เข้าใจประโยชน์ปัจจุบันไปอนาคต คือไปอนาคตอ่ะ แล้วมันก็เสื่อมเหมือนเดิม พอเราไปแล้วมันก็เสื่อมนะ คือมนุษย์เนี่ยโลกเราเนี่ยมันจะเจริญและเสื่อม ตาม การเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลาย ฝึกไว้ อย่างน้อยๆเนี่ยท่านบอกว่า เองอย่าไปทำร้ายตัวเอง คนที่ได้ทำร้ายตัวเองเนี่ย คือคนขาดปัญญา ขาดปัญญานะ อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์โกรธ <laughs> อารมณ์ไม่ดีแหละ ถามว่าทำร้ายตัวเองไหมทำ ถามว่ามันฉลาดไหม โง่ ต่อให้มันเรียนด็อกเตอร์นะนะ เถียงกันหน้าหน้าหน้าดำหน้าแดงนะ มันมันเรียนมาเพื่ออะไร ไม่มีประโยชน์ในการเรียนเลย สู้มานั่งสวดมนต์ไม่ต้องเรียนก็ได้ จริงไหม ทำร้ายตัวเอง แล้วก็ ยังไม่พอแล้วทำร้ายตัวเองยังไม่พอแล้ว หาว่าคนอื่นทำร้ายเขาด้วย เขาไม่ได้มองดูตัวเองหรอกเพราะเขาทำร้ายตัวเขาเอง ไปโทษคนอื่น โทษสารพัด โทษดินโทษน้ำโทษอะไรสารพัดเลย <laughs> ไม่ทำร้าย ทำร้ายตัวเองแต่โทษสิ่งรอบด้าน เขาไม่ได้โทษตัวเอง เขาเป็นทุกข์ไหม เป็นนะ เป็นนะ <laughs> เขามีความสุขเหมือนเราไหม ไม่มี เราไม่มีอะไร เรามีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มเรามานั่งสวดมนต์นะโมโททายเรามีความสุขไหม ถ้าเราไม่มีเราจะมาทำไมอ่ะ เออ ถามยังมาทำไม ถ้าเราไม่มีความสุขเราจะมาทำไม เออ ความสุขที่เรามีอยู่มากกว่ามันอีกอะ ต่อให้มันใหญ่ขนาดไหนเล็กขนาดไหนยากดีมีจนยังไง มันไม่เข้าใจเรื่องความสุขไม่เข้าใจเรื่องความเพลิดเพลินหรอก นะเรามาเนี่ยเพราะฉะนั้น ท่านเป็นผู้มีบุญนะเนี่ยมาเนี่ยมีบุญ ท่านต้องถนอมบุญท่านไว้นะ <laughs> คือต้องท่านต้องอารมณ์ ทรงอารมณ์ให้ดีนะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีเนี่ย มาจากทิศทางไหนนะ ท่านจะต้องหนีมันให้พ้นอย่างเร็วๆ ท่านจะไปแช่อารมณ์นะจ๊ะ เดี๋ยวท่านก็จะตายนะฮะ ตายโดยโลกนะมันจะมากินท่าน เพราะฉะนั้น ท่านก็ใช้เนี่ย ใช้เนี่ยใช้ชีวิตประจำวันนั้นเนี่ย กินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนไปไหนมาไหน เป็นมนุษย์ที่ปกตินี่แหละ แต่มันไม่ปกติ เวลาเรามองอะไรขึ้นไม่ดีเนี่ย เราก็เฉยเฉย เราไม่เผือกเราไม่มันแล้ว เรามีอย่างดีว่าโอ้น่าสงสารนะ เกิดมาเป็น มนุษย์ทั้งทีเนี่ย มาทำร้ายตัวเองเนี่ย ในอนาคตนะ มันก็ต้องทำร้ายตัวมันเองอีกแล้วล่ะ เพราะมันเกิดความเคยชินนะ ทีนี้เราห่างจากคลื่นพวกนี้มา มาชินกับความสบาย ชินกับความสงบ มาชินกับคลื่นของจักรพรรดิ กับคต <laughs> เอารถเบนซ์มาขี่ได้เลยฮะ สั่งมาขี่ก่อนได้เลยฮะ แล้ว แล้วค่อยผ่อนที่หลัง เอา อารมณ์ดีก็คิดออกไง อารมณ์ไม่ดีมันจะคิดออกหรือ มันคิดไม่ออก มันไม่ยาก เพียงแต่เราอยากได้หรือไม่อยากแค่นั้นเอง เราอยู่กับใครอ่ะ พลังงานมากแค่ไหนอ่ะ เราอยู่กับจักรพรรดิจักรพรรดิเนี่ยโอ้โหบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ มีตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันลงข้างหน้าเนี่ย ประมาณไม่ได้ สมบัติผัดกันชม แล้วมาจากหลวงปู่หลวงปู่เป็นโพธิสัตว์ที่เต็ม มีทั้งโลกและธรรม เราจะเรียนโลกก็ได้เรียนธรรมก็ได้เรียนจากพระก็ได้ หลวงตาอธิบายบ่อยมากเลยนะ ในอนาคต คนฝึกกรรมฐานต้องฝึกจากพระนะ ไม่ใช่พระเป็นๆนั้นนะ พระพุทธรูป หรือพระเนี่ยพระห้อยคอนี่แหละ กำบ่อยๆเนี่ย แล้วท่านจะรู้ว่า กำพระเพื่ออะไร ท่านอธิบายหลวงตาชัดๆเลยนะ ท่านบอกถ้าเองอยู่กับพระเนี่ยกำพระบ่อยๆเนี่ย เองจะสร้างอะไรในอนาคตนะ ถ้าเองไม่นึกถึงพระเนี่ย ยังไงเองก็คิดไม่ออก เพราะเองไม่เคยบันทึกไว้ แต่ในพระเนี่ย มันมีทั้งโลกและธรรม เองอยู่กับท่านเนี่ย ยังไงเองก็คิดออก เรื่องจริงนะฮะ ไม่ใช่พูดเล่นแล้ว จริงนะฮะ เพราะนั้นมาสังเกตว่าหลวงตาจะกำผ้าตลอดนะ กำบ่อยด้วย กำในคลื่นนะเวลาเราคิดอะไรเนี่ยพิจารณาไปสวดไปพิจารณาไป มันก็จะมี ผุดขึ้นมา เอ้ยต้องทำอย่างเงี้ยต้องทำอย่างเงี้ย ก็อยู่กับพระไง จิตกับพระเป็นเนื้อเดียวกันบ่อยๆมันก็เป็นสายใย สายใยแห่งกรรมสายใยแห่งการบันทึก สายใยแห่งจักรพรรดิสายใยแห่งพรหมวิหาร สายใยแห่งพรหมปัญโญ นั่นคือประโยชน์ ในอนาคต โทษเราไม่รับ เรารับเฉพาะประโยชน์ ชีวิตเราในอนาคตคือบวกไม่มีลบ ไม่บวกก็กลางๆในการดำรงชีวิตพอตายปั๊บ บางคนก็เกิดเลยนะจ๊ะ เพราะศาสนาพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย อยู่อีก สองพัน กว่าปีถึง สามพัน ปี ท่านสามารถจะเกิดทำตายเกิดทำตายเกิดทำตายได้อีกหลายร้อยชาตินะ ถ้าท่าน ปรารถนาเป็นใหญ่ ถ้าท่านอยากพิสูจน์ ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ท่านค่อยๆฝึกไป เวลาท่านออกจากร่าง ท่านก็กำหนดเกิด เพราะในยุคนี้ หลวงปู่ ท่านดูแลเราอยู่แล้ว เพราะเราจะไปที่ไหนตามสาขาทั่วไปเนี่ย ไม่มีสาขาไหนที่ไม่มีรูปท่าน ไม่มีรูปจักรพรรดิ เพราะฉะนั้น เวลาเราสวดมันก็ไปตามรูป และนาม ไปที่รูป รูป แผ่ไปที่นามธรรมคือวิญญาณ คือมนุษย์ที่รู้ ประโยชน์ ประโยชน์มากนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำรูป จะเป็นรูปเล็กรูปเล็กรูปน้อยรูปใหญ่แล้วนะ โมทนาสาธุกับพวกท่านด้วยนะจ๊ะ แสดง แสดงว่าท่านคิดไกลไม่ใช่คิดใกล้ คิดไกลๆคิดหลายภพชาตินะ ท่านก็จะเวียนว่ายตายเกิดไปตามใจของท่าน ท่านจะเอาหล่อขนาดไหนก็ได้ ท่านจะเอาสวยขนาดไหนก็ได้ ท่านก็จะเอาสวยไปหมดก็ได้ <laughs> นี่คือพุทธศาสตร์ พุทธเจ้าท่านสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะนะ ไม่เกิดได้ยิ่งดี แต่ท่านต้องมีฐานต้องความรู้นี่คือฐาน ในยุคปัจจุบันเนี่ย คนเอาพุทธศาสนามา เลี้ยงชีวิตมากขึ้นนะ เอาความศรัทธาของมนุษย์นะ มาเป็นประโยชน์มาเป็นผลประโยชน์มากขึ้น เราจะเห็นทั่วๆไปนะฮะ เขาไม่รู้ว่าไอ้กรรมพวกเนี้ย มันยาวไกลแค่ไหน เขาไม่รู้ เพราะเขาไม่ฝึก เขาอยู่กับปัจจุบันกรรม เขาอยู่กับวัตถุ เขาต้องการวัตถุ ทำยังไงก็ได้ หลอกคนให้ติดวัตถุเขาก็ หลอกคนให้ความเชื่อ หนักนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่เบาๆนะ ฟังแล้วก็โอ้โห ลำบากเลยในอนาคต ลำบากได้ยังไงรู้ป่ะ เรานี่แหละ จะต้องไปแก้ไขชีวิตของมันนะ ต้องไปแผ่มัน ต้องไปอธิบายมันอีก เพราะมันไม่ได้ไปไหนหรอกท่านบอก มันจะไปไหนท่านบอก มันไม่ข้างบนกับข้างล่างกับมนุษย์นี่แหละ เพราะฉะนั้น สมัยที่หลวงตาฝึกกับท่านนะเองที่ฝึกษาท่านบอก ไอ้มันมนุษย์ที่มันเยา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 อยู่ตรงเนี้ย ในโลกเนี่ยนะ มันหนีจากเองไม่พ้นหรอกท่านบอก มันเจอเองแน่นอนเลย เพราะมันจะไปไหนอะในโลกเนี้ย มันจะไปโลกอื่นก็ไม่ได้หรอก เพราะมันไม่มี มันไปไม่ได้มันไกลท่านบอกมันก็เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ยในโลกนี้แหละ ไม่ข้างบนก็ข้างล่างกับมนุษย์นี่แหละเวียนไปเวียนมานะ มันไม่รู้จักเองเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นั่นนะต้องรีบฝึกซะ เองจะได้เป็นประโยชน์ในอนาคต เพราะฉะนั้น ที่คุยคุยมาเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจใช่ป่ะ ที่พูดมาเนี่ยเข้าใจนะ เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องพูดอีกแล้วไง ว่าจะหมดเวลาแล้วไง หลวงพ่อไม่ใช่ธรรมดานะ ท่านบอกมนุษย์เราเท่ากันนะถ้าฝึกเนี่ย ท่านชี้มาที่หลวงตาด้วยนะ ตอนที่อยู่กับท่าน เองกับข้านี่เวียนว่ายตายเกิดไม่ต่างกันหรอก เองก็ติด บางชาติเองรวยเองก็ติดแล้วท่านบอก เพราะมนุษย์เนี่ย เวลามันเสพเนี่ยมันเสพด้วยรูปกับนามท่านบอก เสพทั้งรูปทั้งนามไง ถ้าเองเป็นเทวดาหรือพรหมเนี่ย เองเสพแต่นามธรรม เองไม่มีรูปให้เสพเข้าใจไหม ข้าถามเองว่า ระหว่างมนุษย์กับ เทวดาหรือพรหมเนี่ย ติดอะไรมากกว่า ติดมนุษย์นะ มนุษย์ถึง โอ้ หาทรัพย์ทั้งนั้นในยุคนี้ ใช่ไหมล่ะเพราะมันติดไง ติดในรูปรสกลิ่นเสียงถ้าไม่มีทรัพย์อะ ติดได้ไหมติดไม่ได้ มันต้องไปขโมยขโจรเขามันก็ต้องติดคุกอ่ะ ใช่ไหม เพราะนั้นในโลกวิญญาณเนี่ย มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ มันมีความสุขก็จริงอ่ะ มันสุขที่จิต ที่เดียวเลยใช่ไหม มันเป็นนามธรรม แต่ถ้าเองเกิดมาในมนุษย์เนี่ย เองก็สุขทั้งรูปและนาม ในรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหมล่ะ เออเองอยากไปไหนก็ง่าย เพราะเองมีทรัพย์ไง ประมาณนั่นแหละ เพราะนั้นในโลกมนุษย์ มันก็เลยติด มันก็เลยมีทั้งดีหรือไม่ดี เพราะความอยาก เพราะความทะเยออยาก เพราะติดไง ดี กูไม่สนไม่ดีกูก็ไม่สน กูอยากได้ทรัพย์อย่างเดียวเลย มันยุคนี้มันก็เลย เป็นยุคกึ่งกึ่งกลางกลาง จะว่าดีก็ไม่ใช่ จะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่ ไอ้ที่ดีพอมีดีเนี่ยก็คือเรา แต่อย่างน้อย เราก็บันทึกความดีมีสายใยกับความดีสายใยกับจักรพรรดิสายใยกับหลวงปู่อยู่ <laughs> ไอ้ส่วนที่ดีน่ะ ก็อยู่ ส่วนที่ไม่ดีก็อยู่เออ ถ้าเราเกิดในยุคข้างหน้าล่ะ เกิดไปเนี่ยมันมาจากตาหูจมูกลิ้นกาย มาจากอดีตมาปัจจุบันที่เราเห็นนี่แหละ เราขึ้นมีเนี่ย เราเคยทำไว้เนี่ยอย่างว่าถ้ามันไม่ดีเนี่ย ถ้าเราไม่มีเบรกเนี่ยเราก็จะไปตามเขา ถ้าเรามีเบรกคือมีสติเนี่ยคือเราฝึกไว้เนี่ยเราก็จะไม่ไป เราก็จะหยุด เพราะฉะนั้นความไม่ดีมันก็อยู่อย่างเก่า มันไม่เพิ่ม เหมือนเราเนี่ยสวดมนต์ไปเรื่อยๆ สวดไปงั้นนะความไม่ดีมันอยู่อย่างเดิม ใช่ไหมล่ะ พอเราเลิกสวด เราสัมผัสในสิ่งที่ไม่ดี เรากลับมาสวด ความไม่ดี มันก็ไม่เพิ่ม ความดีมันก็เพิ่ม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆความดีมันก็มากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สูงเลย ไอ้ความไม่ดีมันอยู่อย่างเก่า ถามว่ามันจะส่งผลไหมในอนาคต ลืมไปเลยฮะ ชีวิตดีตลอดนะฮะ ความดีมีตลอดนะ ชีวิตเป็นบวกตลอด ไม่ใช่ชาติเดียวด้วยนะ ประมาณไม่ได้ด้วยฮะ จนกว่าพวกท่านจะ สำเร็จในสิ่งที่ท่านปรารถนา บางคนก็อาจจะไม่เกิด คนที่ไม่เกิดเนี่ยอาจจะชาตินี้ก็ได้ เพราะมันอยู่ที่กำลังใจ หลวงพ่อท่านว่าคุณจะเกิดไม่เกิดคุณอยู่ที่กำลังใจ ไม่ใช่อยู่ที่ ถ้าคุณฝึกผิดเนี่ยมันก็ผิดแล้วทั้งหมด มันอยู่ที่ใจ กำลังใจบวกกำลังบุญมันต้องบันทึกบุญ มันบันทึกที่ใจ เพราะต้องใช้รูป ใช้นาม ครบองค์ประกอบของกรรม ไม่มีเดียซับซ้อนนะฮะ น่าเสียดาย พวกที่ไปฝึกโน่นฝึกนี่ แล้วก็ ตัวเองว่ารู้นู่นรู้นี่ หลวงตาฟันธงว่าเนี่ยพวกนี้โง่ อ้าว โง่นะคนรู้จริงๆเขาจะพูดไหม เขาไม่พูด โง่ก็คือยกตนข่มท่านไง อุปกิเลสชัดๆเลย ใช่ไหมล่ะพูดทำไมล่ะ เขาไม่พูด คนรู้เนี่ยเขาไม่พูดไอ้คนไม่รู้เขาไม่พูด ไอ้คนเถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยถามว่ามันรู้ไหม มันไม่รู้ทั้งสองคนนั่นแหละ อ้าว มันไปเถียงกันทำไมล่ะ เออมีประโยชน์นะเอา เถียงดีมันเถียงไม่ดีมันก็อาฆาตกันแล้ว อาฆาตไม่เปล่าๆไม่ได้นะพยาบาทด้วยนะฮะ แล้วก็ผูกไปได้หลายภพชาติด้วยนะแค่เถียงกันนี่แหละ มันไม่ลืมเลยนะ เห็นได้ยินชื่อมันยังโกรธเลยฮะ ได้ยินชื่อมันยังหงุดหงิดเลยมันยาวนะจ๊ะ ยาวจริงๆนะจ๊ะ ถ้าเราสวดมนต์ล่ะ จิตเราอยู่กับอะไรอะพุทธมนต์ เราจะไปไหนมันก็อยู่ที่พุทธมนต์นะ อยู่ที่ใจธนาคม คุณจะเกิดไม่เกิดคุณก็ต้องผ่านตรงเนี้ย นี่ชัดเจนนะฮะ ฟังไว้ พวกที่ฟังในเว็บเนี่ย พวกที่ฟังหลวงตาไว้เนี่ย พอหลวงตาอยู่ไม่นานนะ หลวงตาจะเปลี่ยนร่างไปเกิด อ้าวอยู่ทำไมนะ ต้องรีบไปเกิดแล้ว ใช่ไหม ปลาซิวต้องรีบไปหาเมียแล้วเดี๋ยวเกิดเข้า น้องลูกปลาซิว <laughs> ประมาณนี้แหละ หมดเวลาใช่ไหม สามนาที ฮะ สามนาทีมีค่า แม่ชีรู้เรื่องไหมที่พูดเนี่ย หรือแม่ชีลืมไปแล้ว <laughs> เวลาเรานึก เวลาเราสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย รู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ย มันจะลืมหมดละ แม่ชีกินข้าวเนี่ย พอกินอร่อยไม่คิดจะลืมแผลแล้วล่ะ เพราะคลื่นปัจจุบันนะ ถ้าคลื่นที่ชอบเนี่ยมันปิดกั้นหมดเลยอะ แม่ชีเห็นหนุ่มๆที่ชอบเนี่ยแม่ชีลืมแผ่เมตตาแน่นอน อ้าวก็ถูกแล้วล่ะ ถ้าไม่ <laughs> ถ้าไม่มีสติเนี่ยนะ ฝึกไปจนมีสติเนี่ยนะแม่ชีก็จะเปลี่ยนขึ้นแล้ว เปลี่ยนเป็นคลื่นที่ดีแล้ว โมทนาสาธุนะ ทำบุญบดีนะจ๊ะ ชาตินี้อย่าลืมทำต่อนะจะได้หล่อกว่าเก่าประมาณนี้แหละ มันจะเปลี่ยนคลื่นไปเข้าใจไหม พิจารณาตัวเองทั้งวันแหละ คลื่นตรงเนี้ยมันจะกระทบทุกวันแหละ ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยนี่คือนักกรรมฐาน ถ้าต้องอธิษฐานทรงอารมณ์ให้ดี ตอนกลางคืนก็ต้องพิจารณา ตอนเช้าต้องอธิษฐานพูดถึง ไหนๆก็มาโกนหัวแล้วล่ะ ใช่ไหม จะไปไหนก็ลำบากแล้วโกนหัว ใช่ไหม ถ้าไม่มีรถไปเดินโน่นเดินนี่เขาก็โอ้มันลำบากนะถ้ามีรถอย่างหลวงตาเนี่ยเขาไม่เห็นหรอก มันอยู่ในรถไงเขาไม่เห็น